นอกจากการตาย จะเป็นเครื่องเจริญสติ ให้พุทธศาสนิกชนแล้ว การเผาศพแบบไม่เผาผลาญพลังงาน ก็เป็นสิ่งเจริญสติ ให้กับคนที่ยังอยู่ ดำรงชีวิต ด้วยการรู้ค่าพลังงาน
ถูกต้องแล้วครับแม้ความตายจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงกันไม่พ้นแต่วิธีการลดใช้พลังงานเป็นเรื่องที่เราทุกคนช่วยกันได้นะครับ อย่างเช่นคณะอาจารย์จากภาควิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาได้ประดิษฐ์เตาเผาศพรุ่นใหม่มาติดตั้งและใช้งานอยู่ที่วัดสะพานพระโขนงซึ่งผมก็ยังรู้มาอีกว่านี่เป็นเตาเผาศพแบบประหยัดพลังงานเตาแรกที่ Made in Thailand ช่วยลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลงไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เดิมทีก็เลือกอยู่หลายวัด แต่ที่มาเอาที่วัดนี่ก็เพราะว่า สภาพ ที่วัดเราเผาศพ บ่อย เดือนหนึ่งก็ สามสิบศพขึ้นไป ได้สังเกตดูแล้วก็พูดคุยกับทีมงานของมช.เขาเราก็รับรองว่าประหยัดพลังงานได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่โดยทั่วไป ก็คือว่าถ้าเตาทั่วไปเนี่ยอาจจะใช้น้ำมันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรต่อศพ แต่ว่าเตานี้ก็ได้ประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ก็เฉลี่ยกับน้ำหนัก
และด้วยวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างคืออิฐทนไฟเสริมด้วยฉนวนกันความร้อนจึงสามารถสะสมความร้อนได้เป็นอย่างดีเป็นการประหยัดเชื้อเพลิงได้ไปในตัวไม่ว่าจะเป็นก๊าซหรือดีเซลก็สามารถเป็นเชื้อเพลิงให้เตาเผาศพรุ่นนี้ได้เช่นกัน และพร้อมกันนี้นะครับภายในยังได้รับการออกแบบให้มีถึงสองห้องเผาคือห้องเผาหลักทำหน้าที่ในการเผาไหม้ศพและห้องเผารองทำหน้าที่เผาไหม้ควันและมลพิษต่างๆเมื่อถึงเวลาใช้งานจริงนั้นจะเริ่มการเผาที่ห้องเผารองก่อนซึ่งความร้อนจะเพิ่มสูงขึ้นถึง ห้าร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสภายในเวลาเพียง ห้า นาทีทีนี้ระบบของเครื่องก็จะเปลี่ยนการทำงานมาสู่ห้องเผาหลักโดยอัตโนมัติให้ความร้อนเผาไหม้ศพได้ทันที จึงไม่เสียพลังงานในการเผาไหม้ใหม่ส่วนห้องเผารองก็ยังทำหน้าที่เผาควันและฝุ่นละอองอย่างต่อเนื่องจึงไม่ก่อให้เกิดปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนเตารุ่นเก่าๆด้วยใช่ไหมล่ะครับ
เตาในปัจจุบันในยุคหลังๆมีห้องเผารองโดยมากมีมีห้องเผารองอยู่แล้วแต่เนื่องจากการออกแบบห้องเผารองอาจจะขาดหลักวิชานะครับแล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงตัวแปรที่จะใช้ในการกำจัดมลพิษได้อย่างถูกต้องตัวแปรดังกล่าวที่หลักๆมีอยู่สองประการนะครับก็คือหนึ่ง คือในเรื่องของอุณหภูมิของห้องเผารอง ควรจะต้องมีอุณหภูมิที่เราเซตไว้ในที่นี้คือ แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส และเวลาในการเผาไหม้ซึ่งควรจะมีเวลาประมาณ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับก๊าซจะต้องอยู่ในห้องเผาไหม้นั้นนะฮะเพื่อการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ขจัดก๊าซมลพิษอยู่ในระดับปริมาณที่ต่ำก่อนปล่อยออกมาสู่บรรยากาศ
และหากทุกวัดที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในประเทศไทย เปลี่ยนมาใช้เตาเผาศพแบบประหยัดพลังงานนี้ได้ พิธีกรรมการเผาศพก็จะไม่เป็นเพียงนามธรรมที่มีคุณค่าทางจิตใจแก่ญาติของผู้ตายเท่านั้น แต่จะยิ่งมีคุณค่าต่อประเทศชาติในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยนะครับ
ความตายคือความสูญเสีย ที่มักจะทิ้งไว้เพียงความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับคนข้างหลัง แต่บางครั้ง ก็สร้างสิ่งใหม่ให้กับสังคมได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องพลังงาน
สนับสนุนโดยโรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง